สวัสดีนะ FC ทุกท่าน ตอนนี้ก็รอให้ฟ้ามันหยุดร้องแล้วก็จะเดินทางไปทุ่งนาลุงนะ แต่ว่าฟ้ารู้สึกว่าจะแลบอยู่ตลอดเลยนะ ดูใน FC ทุกท่านฟ้าแลบอยู่ตลอดเลยนะ ไม่กล้าไปเลยนะ ผมเปิดโหมดเครื่องบินแล้วนะ FC ทุกท่านนะล่าสุดเนาะ เปิดโหมดเครื่องบินในการถ่ายคลิปแล้วนะ FC นะแต่ก็ยังกลัวๆอยู่นะ เพราะว่าการเปิดโหมดเครื่องบินเนี่ยมันทำให้ตัดการสื่อสารในมือถือนะ แต่ผมก็ยังกลัวๆอยู่ นะครับ เมื่อกี้ฟ้าแลบหนักมากเลย FC ทุกท่านนะ โอ้โห มันจะแลบอะไรขนาดนี้ ดู เมื่อกี้ท้องฟ้าแลบแบบ สนั่นหวั่นไหวเลย FC ทุกท่านนะ ผมก็เลยแอบๆอยู่ ตรงนี้ โอ้โห น่ากลัว โอ้ ฝนตกไม่พอนะ มีฟ้าร้องนี่แหละ น่ากลัวตรงที่ฟ้าร้องนี่แหละ FC ฟ้าแลบเนี่ย มันมาเป็นเส้นๆเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โห จะไปทุ่งนาลุงได้ยังไงล่ะเนี่ย นี่นะ FC ท่านดู อยู่หน้าบ้านของตัวเองนะ โอ้โห มาแล้ว ฟ้าแลบอย่างหนัก โอ้ วิ่งไปไหนแล้วนะ โอ้โห ตกหนักเลยนะ FC ท่านนะ โอ้ ฟ้าแลบ โอ้ แทบไม่กล้าไปทุ่งนาลุงเลยนะ FC เพราะว่าไม่กล้าขับรถไปตอนฝนตกหนักๆ ดูน้ำเริ่มมาแล้วนะ FC ท่านมวลน้ำมหาศาลเริ่ม ก่อตัวขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้คือยังไม่มืดนะ FC นะ 17 นาฬิกานะ จริงๆมันต้องมีแดดอยู่นะ แดดยังออกอยู่ในวันปกติเนี่ยแดดจะแรงอยู่ช่วงนี้ นะครับ แต่ตอนนี้มันมืดไปหมดเหมือนทุ่มหนึ่งเลยนะ FC สังเกตดูเหมือนตอนทุ่มหนึ่งเลยนะ ฟ้ามืดฟ้ามัวนะ FC ท่าน แล้วก็มีฟ้าร้องนะครับ มันน่ากลัวตรงที่ฟ้าร้องนี่แหละนะครับ มันตึมตึมตึมอยู่เนี่ย ทำไม่กล้าไปไหนสักทีนะ โอ้โห หนักหนาสาหัสนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ย จะไปได้ยังไงล่ะเนี่ย งานเข่าเสียแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ตกหนักขนาดนี้ โอ้ ฟ้าแลบ โอ้โห หนักจริงๆนะสิ อ่ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวรอให้ฝนมันซาซารอให้ฟ้ามันหยุดๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปทุ่งนาลุง ว่าที่ทุ่งนาลุงอ่ะก็มีหลายคนเนาะนอนเฝ้าวันนี้ก็พ่อฟื้นก็ยังอยู่นะสิ พ่อฟื้นก็นอนเฝ้าอยู่นะครับ ก็คืนนี้น่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าทีมนอนเฝ้ายังมีอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเอาเนาะแกงหน่อไม้ไปส่งเฉยๆประเด็น <laughs> ได้ยังกึมทำแกงหน่อไม้แล้วก็ให้ผมเอาไปส่งที่ทุ่งนาลุงนะผมก็สตาร์ทรถเตรียมไว้รอหน้าบ้านแล้วล่ะ แต่ว่ามันไปยังไม่ได้ในสิท่านนะครับ มันยังไปไม่ได้นะ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับผม